ตาเว็นยามแลงมันเป็นสีแดงเต็มขอบฟ้า กลับจากไฮ่นาเอิ้นกันมากินข้าว บ่มีหยังหลายมันเป็นเมนูเก่าๆ จี่ผักกาเดากินกับลาบปลาตอง อีสานบ้านเฮาบ่เคยถิ่มกัน มีหยังกะแบ่งปันใจเอื้อเฟื้อปรองดอง ถึงเป็นอีสานแต่ว่าน้ำใจบ่เป็นรอง บ่ได้อยู่ในกองทอง แต่ว่าอยู่แบบพอเพียง โอ้ย คิดฮอดอีสานเหลือเกิน คิดถึงคนเคยนั่งเคียง อยากจะกลับบ้านนา อยากเจอหน้าแต่ได้ยินแค่เสียง อยู่บ้านเช่าน้อยๆ มีเพียง วิทยุกล่อมอย่างนั้นร่ำไป ถึงตอนทำนาฟ้าวโทรหาแน่เด้อ อยากกลับไปเจอคนที่อยู่บ้านเฮา บอกลาเมืองฟ้ากลับไปทำนาคือเก่า สิบ่ได้เหงาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา แดดร่มลมแผ่วครับเอ่อไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง อยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนิน โคราชครับ อีก สอง วันนะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า เรามีนัดกันที่ไร่อรหันต์นะครับ ฟรีอบรมมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่จน หนึ่ง ไร่มีกินมีใช้ทั้งปีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่ง ไร่มีกินมีใช้ทั้งปีนะครับอ่าเดี๋ยวจะพาดูนะครับ หนึ่ง ไร่มีกินมีใช้ทั้งปีนะครับอ่าเราก็ออกแบบออกแบบ ประมาณนี้นะครับอ่าก็มีแปลงนาสองแปลงนะครับ แปลงนาสองแปลง ข้าวกำลังเขียวสวยงามครับ แปลงนา ข้าวกำลังเขียวสวยงามโอ้โหสวยงามมากเลยเพิ่งทำนาครั้งแรกปีแรกที่นี่นะครับแล้วก็จะมีคันนาใหญ่คันนาใหญ่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็ปลูกไม้ไม้สูงไม้กลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับพริกมะเขือกะเพราข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับรอบๆนะครับ มะละกงมะละกอ อะไรที่เรากินอะไรที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน อะไรที่อยู่ในตู้เย็นอะไรที่อยู่ในครัวต้องมีครบนะครับ นี่ในอยู่ในโครงการหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปีนะครับ พร้อมกับไม้แปลกนะครับ ไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกนะครับ เออฝนกำลังตกพอดี โอ้ยว่าจะกำลังจะมาทำกับดักนกอ่าฝนกำลังตกพอดีครับมะละกอนะครับ Red Lady หลายๆอย่างครับในหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปีนะครับ แดดร่มลมแผ่วยามเย็นก็ชอบมานั่งเล่นนะครับ พาไอเสือไอสิงมาเล่นแต่ไอเสือไอสิงไปหา อ่าติดสัตว์ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ เย็นๆค่ำๆก็ได้ยินเสียงเขียดจะนานะครับ หอยหอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนานั่นแหละครับ กลางคืนก็กบร้องนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ เราพยายามย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่า ย้อนกลับไปหากุ้งฝอยหอยขมปูนาแมงดาปลาไหลนะครับ บ่อปลานะครับ มีปลากินพืชทุกชนิดครับ มีกบมีเขียดนะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ กุ้งฝอยหอยขมปูนาแมงดาปลาโหลดปลาไหลกบเขียดต่างๆนะครับ เราต้องพร้อมนะครับ เราต้องย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่านะครับ ใครย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่าได้เร็วได้ทัน คนนั้นก็จะพบกับความมั่นคงทางอาหารนะครับ เมื่อเรามีความมั่นคงทางอาหารแล้วนะครับ อย่างอื่นก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยละ ความแข็งแรงต่างก็จะตามมานะครับ จะให้ดูภาพมุมสูงนะครับหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีนะครับ อ่านี่ภาพมุมสูงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกาะนะครับ ออกแบบเป็นเกาะน้ำล้อมรอบเกาะนะครับ ในน้ำก็มีแน่นอนครับ ยินเสียงเขียดร้องไหมครับ ในน้ำมีแน่นอนครับ กุ้งฝอยหอยขมปูนา เยอะครับ อ่าในนานะครับ ข้าว คำนวณดูครับ เราอยู่กันกี่คนต้องดำนาประมาณเท่าไหร่ในหนึ่งไร่ถึงจะพออยู่พอกินนะครับ นะครับ ประมาณว่าภาพมุมสูงประมาณนี้ต้องมาดูของจริงสัมผัสของจริงครับ นะครับ ไม่อดอย่างแน่นอนนะครับทำเกษตรอย่างไรไม่จนนะครับ เราไม่จนของอยู่ของกินอย่างแน่นอนครับเนาะว่างๆมาเจอกันนะครับไร่อรหันต์สูงเนินโคราชครับสามารถตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับเรามีฟรีอบรมเสาร์เว้นเสาร์เสาร์ต่อไปคือเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า ก็อีก สอง วันนี่นะครับวันนี้วันที่ สิบสี่ แล้ว สิบห้า สิบหก อีก สอง วัน ฟรีอบรมที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่าย เตรียมร่างกายที่แข็งแรงกับจิตใจที่ใฝ่รู้มานะครับทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติครับไร่อรหันต์สูงเนินโคราช ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า แล้วเจอกันครับ